สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปอีกค่ะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีสรรพคุณทางยานานับประการเลยค่ะ เช่นปรับสมดุลให้กับร่างกาย ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นขับลม ช่วยให้กระเพาะและลำไส้เคลื่อนไหวได้ดี เป็นยาอายุวัฒนะชะลอวัยบำรุงหัวใจบำรุงกำลังค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆให้กับร่างกาย เช่นตอนนี้ก็คือ ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ ก็คือกระชายผงทำจากกระชายขาวหรือกระชายเหลืองบ้านเรานะคะ ด้วยกระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายค่ะ แต่ก็ยังคงเหลือคุณค่าสารอาหารอยู่ในกระชายถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะชงดื่มง่ายนะคะ กลิ่นก็ไม่ไม่ฉุนไม่เผ็ดเหมือนกระชายสดค่ะ ค่ะ ใช้กระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายค่ะ ก็คือไม่ได้ตากแห้งค่ะ ถ้าตากแห้งก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ ค่ะ กล่องหนึ่งก็มีสิบห้าซองนะคะ ค่ะ กล่องหนึ่งมีสิบห้าซอง สามารถ อ่ะ ซองหนึ่งสามารถชงกับน้ำร้อนได้หนึ่งแก้วหรือหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ก็คือซองหนึ่งนะคะ แบบขวดก็คือ แบบขวดก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้หนึ่งช้อนชาตอนตอนน้ำหนึ่งแก้วหรือหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ พอดียังร้อนอยู่ ค่ะ ก็ดื่มง่ายนะคะ สามารถชงดื่มได้ตลอดวันค่ะ ค่ะ กลิ่นก็จะไม่ฉุนไม่เผ็ดเหมือนกระชายสดค่ะ สมุนไพรกระชายผง สรรพคุณทางยาก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ปรับสมดุลให้กับร่างกาย เช่น ปรับฮอร์โมน หรือปรับความดันค่ะ ปรับความดันก็เช่น ถ้าเราเป็นความดันสูงนะคะ ก็จะปรับให้อยู่มาอยู่ที่ค่าปกติค่ะ ค่ะ และก็ยังเป็นยาอายุวัฒนะ มีสรรพคุณคล้ายโสมค่ะ ก็คือแพทย์แผนไทยจะเรียกว่าโสมไทยค่ะ เพราะว่ามีสรรพคุณหลายอย่างคล้ายโสมค่ะ เช่น บำรุงกำลังเสริมสมรรถภาพทางเพศ และก็ยังมีแคลเซียมจากธรรมชาตินะคะ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงด้วยค่ะ ค่ะ ก็ กล่องหนึ่งก็มี สิบห้า ซองค่ะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะสำหรับกล่องนะคะ ขวดหนึ่งราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่าส่งก็จะเท่ากันค่ะ ต่อขวดหรือต่อกล่องก็จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ หรือถ้า สาม ขวดหรือ สาม กล่อง ค่าส่งก็จะอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ สนใจก็ทักมาใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะค่ะ สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปค่ะ ค่ะ สามารถชงดื่มได้ทั้งวันค่ะ จะไม่มีสารตกค้างในร่างกายค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ